สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
Mew Mook's Life นะคะเย้ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่แล้วก็พี่หมิวอีกแล้วนะคะ กันเช่นเคยนะคะที่ช่องนี้และช่องนี้นะคะเราก็ได้บอกกันไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นช่องที่รวมคลิปเด็ดๆ สมัยก่อนๆนู้นใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมีคลิปนะคะ แบบว่าตลกมากแม่ไปเจอมา
เราไปเจอคลิปตลกตลกมาคลิปหนึ่งนะคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วที่เป็นคลิปย้อนวัยนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เหมือนแบบพี่หมิวน้องมุกไปอะไรนะ ไปเหมือนกับเล่นรีวิวเครื่องครัว
ใช่
ซึ่งเป็นคลิปที่กำลังที่พูดแบบว่าไม่ค่อยเก่งอ่ะคือ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่งแต่
พูดแบบเหงาเหงา ใช่ไหมนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาเปิดนะคะ แล้วก็ชมไปพร้อมๆกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปจิ
ในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งจะมากดติดตามเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็
กดไลค์
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดใครมาเจอเราที่ช่องนี้ก่อนก็สามารถไปกดติดตามได้ที่ช่องอื่นๆของเราด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค นั้นไม่รอช้าค่ะ เรามาเปิดดูกันเลย เดี๋ยวแม่จะอัดเป็นหน้าจอไว้ด้วยนะคะ จะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆตรงหน้าจอตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้สักทีหนึ่งนะคะ
โอเคมา เริ่มกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะน้อ่
นี
จด
งมุกค่ะ
วันนี้พี่หมิวกับน้องมุกมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูมั้งคะ
เครื่องครัวค่ะ
เครื่อง
เครื่อง
ค่ะประกอบ
ครัว
ค่
ไปด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ
ะ
เอ่ยของพี่หมิวเป็นอะไร
ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ตู้เย็นค่ะ
แล้วของน้องมุกเป็นตู้อะไรคะ
ตู้เย็นค่ะคือแบบเหมือนเราโมโหอยากรีวิวเล่นว่า
ตู้ทำอาหารเนาะ
เหมือนง่วงนอน
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูกันว่า
อยากเล่นก็อยากเล่นนะแต่ง่วง
มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะเริ่มที่น้องมุกก่อนเลยค่ะ
พี่หมิวแบบตัวนิดเดียวตอนนั้นอะ
ตัวเล็กมาก
ตู้เย็นนี้มันเปิดได้นะคะแต่เราไปดู
ตู้เย็นนี้มันเปิดได้นะคะ
ผมน้อง
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันแรกนะคะก็จะมีเป็นแก้วแล้วก็มีเป็นที่ทำ
ฟังนะคะ
เอา
อาหาร
เอาหล่น
หล่น
แล้วก็จะ
เลย
เลย
มีเป็นจาน
เป็นจาน
แล้วก็จะมีเป็นช้อนแล้วก็มีเป็น
อันนี้น่าจะเป็นของบาร์บี้
พี่หมิวมีแค่ขี้ตาเลย
เป็นที่ใส่
คือแบบง่วง
ของได้เยอะเลยนะคะ4ช่องแล้วชั้นล่างก็จะเป็นอะไรเอ่ย
ที่ใส่ตัวนี้
ที่ใส่อะไรนะ
ที่ใส่เตารีดอ่ะ
จาก
ที่ใส่เตาหลิว
ในน้องมุกกระทะใช่ไหมใช่แล้ว
ดูดิเตารีด
เขาบอกที่ใส่เตาหลิว
ก็จะมีเหมือนอันนี้นะคะจะมี
เตาหลิว เตาหลิวเขาเรียกเตาหลิวไม่ใช่เตาหลิว
อ๋อเป็นที่ใส่ของชั้นบนเลย
น้องเรียกเตาหลิว
แต่อันนี้มันมีเยอะกว่า
อันนี้มันมีเยอะกว่า
อ๋อ แล้วที่ถัดขึ้นมาล่ะคะเป็นตู้อะไรเอ่ย
น่ารักมากอ่ะ
เนี่ยตู้อบค่ะ
ตู้อบ
ไหนทำให้น้องให้เพื่อนๆได้ดูสิ
ตู้อบค่ะ
เดี๋ยวต้องกดแม่
คะลูก
มันแกะออกมาได้ใช่ไหมน้องมุก
ตู้ตู้ตู้
ใช่ไหมคะน้องมุก
ไม่ต้องมอง
ออกมาได้เลยเนาะ
เนี่ย
ตั้งใจฟัง
ถ้าเราหยิบไม่ทันเราก็จะเอาออกมาได้
ถ้าเราหยิบไม่ทันเราก็จะเอา
ค่ะนี้เนาะ
ออกมาได้
ออกมา
นะคะ
ขอเก็บกันนะคะ
ค่อยๆเลื่อนเข้าไปเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟเปิดไฟ
มันจะมีแบบนี้ได้ค่ะมีสี่ปุ่ม
ตู้ตู้ มีสี่ปุ่มไม่ใช่ปุ่มนะปุ่ม
เมซี่ปรุง
แบบนี้ได้ค่ะ
นี่กด
ที่สอง เหมือนเลยเหมือนตัวจริงเลยค่ะ
มีไฟ
เหมือนตัวจริงเลยค่ะแบบน่ารักมากเหมือนตัวจริงเลยค่ะ
ก็แบบว่าอาหารเสร็จแล้วพอไฟดับ
ใช่ มันคือมัน
พี่หมิวไม่พูดเลยน้องพูดอยู่คนเดียว
เกี่ยวกับไอ้นี่ค่ะมัน ใช่ไหมพี่หมิวใช่
ใช่
ใช่ไหมคะพี่หมิว
นึกถึงน้องคนหนึ่งที่ทำ YouTube อ่ะแบบ
ตื่น
ใหญ่ค่ะ
อ๋อทำอะไรได้มั่งลูก
ตามพี่หมิวแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้นะคะมันจะเป็นช่องกดน้ำแข็งแล้วก็ข้างบนก็จะใส่ของได้ตรงนี้ก็ใส่ของได้ตรงนี้
กดน้ำแข็ง
แต่ตอนนี้หน้าบานนะตอนนี้
ก็ใส่ของได้
ก็
หน้าเละ
ไหนเปิด
ข้างบนก็จะเป็นพวกใส่พวกเยมกับน้ำอัดลมค่ะ
โอ้ ของเยอะมากเลย
แบบไม่ได้มองของนะมองแต่กล้อง
วางนะคะก็จะเป็นตู้เย็นเลย
โดนัทแค่โดนัท
น้องมุกเก็บของให้หน่อยค่ะ
เก็บของให้หน่อยค่ะ
แล้วก็ทำของกินให้ นี่นะคะ
เอ๊ะยิ้ม
ก็จะกด
เจ้าใจ
มียิ้มนะคะ
ข้างล่างก็จะเป็นช่องสี
ช่องฟรีซ
เก็บพวกผลไม้แล้วก็พวกของที่อยู่ในกล่องอาหารแบบ
นี่
อ๋อค่ะ
เราก็จะของที่เนี่ย
เป็นตัวอย่างที่อาหารที่อยู่ในกล่อง
คือก็จะรีวิวแบบเหงาๆนะ
แต่จริงไหมไอ้กล่องอาหารอะ
ได้สามชั้นเลยนะคะ
คือโนมิโน
เดี๋ยวเราตั้งโชว์สองอันให้เพื่อนๆได้ดู
ว่าของอาหารเป็นโดมิโนอะ
ค่ะ
นี
ประมาณนี้
่เยี่ยมด้วย
แล้ววันนี้มีมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูสองอย่างเนาะ
ค่ะ
เป็นตู้อะไรเอ่ยของพี่หมิว
ตู้ เย็นค่ะ
แล้วน้องมุกอะคะเป็นตู้อะไร
เป็นที่ทำอาหารค่ะ
ชอบน้องว่าเนี่ยที่ทำอันนี้เป็นที่ทำอาหารค่ะ
นี่ น่ารักมาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุกได้ที่ YouTube
ได้ที่ YouTube นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
จริงๆอ่ะมันจะมีแบบว่าพี่หมิวน้องมุก
บ๊ายบาย
YouTube Facebook เนาะแต่ก่อนที่แบบว่าทำ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวเครื่องครัวนะคะ แต่จริงๆคลิปนี้ตั้งแต่5ปีแล้วนะ
คือแบบตอนนี้ประมาณตอนนั้น6 ขวบนะคะพี่หมิวตอนนั้น 6 ขวบ่คือแบบ
ใช ก็ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแล้วก็น้องมุกก็ยังแบบใสๆ
ประมาณ ประมาณป น้องมุก
ป.2 ปะ
ป .2น้องมุกน่าจะมา 3 ขวบ
ประมาณนั้น เฮ้ยพี่เหมียวประมาณป.1 ปะ
ป .1 6 ขวบ
ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันนานมากนะคะ แล้วก็ภาพก็ยังไม่ค่อยชัดเลย เพราะเมื่อก่อนนี้เราใช้เป็น
ใช้กล้องโทรศัพท์
โทรศัพท์น่าจะเป็นโน้ต2แล้วตอนนั้นใช่ไหม
คือแบบ ดีมาก
ก็คือจะเป็นแบบว่าความทรงจำดีๆนะคะ ที่เราได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาไว้นะคะคลิปหน้านะคะ แม่กับพี่หมิวจะเอาคลิปเก่าๆนะคะ สมัยย้อนวัยนะคะ อะไรมาให้ชมกันอีกเอาไว้ติดตามชมกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเสียงรบกวนแล้วนะคะ คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ
กดแชร์กด subscribe นะคะ ติดตามพี่มิวน้องมุกได้ที่ YouTube Facebook ด้วยนะคะ